ครับผม
ช่วงนี้เป็นช่วงนี้ติดที่ไหนคะติดทะเลเหรอคะติดที่
ติดทะเลติดภูเขาติดแมว
เออ
นะครับ อ่า
ยังไงดีไม่ค่อยไม่รับรับงานยังไงหรือว่าช่วงนี้ติดเที่ยวตลอด
ขอไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกำลังจะเปิดกล้องนะครับตอนนี้เดี๋ยวมีละครเรื่องเอ่อมายาเล่นกับปันปันของ Change เหมือนกันครับ อ่าใกล้ใกล้เปิดกล้องแล้วครับ
แต่ช่วงที่ผ่านมาเหมือนมีเวลาว่างเยอะเนาะ
ก็ก็คือจบทองทองประกายแสดเนี่ยก็มีเวลาว่างอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็เรียนรู้นั่นทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยทำคอนเทนต์ อ่าอยู่กับแมวอะไรครับประมาณนั้น
อยู่กับแมวเนาะ
ใช่ อันนี้เป็นพ่อแมวเต็มตัว
เออเพราะหลายคนแซวว่าเอ๊ะอยู่กับแมวอย่างเดียวเหรอ
ก็แมวแหละ
เออ
แมวสองตัว ครับ
อยู่กับแมวไม่เหงาเหรอ
ต้องเหงาด้วยเหรออยู่กับแมวต้องไม่เหงาสิ
เออ
แม่แมวก็อยู่อยู่บ้านเขาสิครับ
อะไรนะ แม่แมวก็อยู่บ้านเขา เอาแม่แมวก็อยู่บ้านเขา
ครับ
เพราะหลายคนแซวเนาะส่งรูปเอ้ยไอ้รูปที่แบบมีคนถ่ายให้ใครถ่ายให้แม่แมวเหรอ
มันก็มีคนเวียนว่ายมาแหละเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เวียนว่ายคือใครเวียนว่ายคือใคร
ก็มีก็มีคนมาแหละก็มีคนมาแหละ
คนเดิมหรือเปล่า
นะฮะ คนคนเดิม คนเดิมครับคนเดิม ครับ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะได้เห็นหน้าหลายคนแซว เมื่อไหร่จะได้เห็นหน้าแม่แมว
ไม่ไม่นาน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 
อีกไม่นานหรอ ต้องรอจังหวะหรืออะไรคะถึงบอกว่าอีกไม่นาน
ผมเหมือนรอรอรอจังหวะอยู่รอแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเลิกรอเลิกอยู่
อีกนานไหมรอเลิกเนี่ย
ไม่นานไม่นานไม่นาน ครับผม
วันนี้คุยกันนานแค่ไหน
ก็คุยมาตั้งแต่ก่อนโควิดอะครับ
โอ้นานนะ
ใช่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 
เขาน่ารักยังไงบ้างแม่แมว
ก็เป็นแม่แมว เป็นคนน่ารักเป็นคนอ่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
เออ
แล้วเราไปทาสแมวหรือทาสแม่แมว
ทาสแมวสิครับเป็นทาสแม่แมวสิครับเอ้ยทาสแมวสิครับแหมหลุดแล้ว ครับไว้ไว้เดี๋ยวไว้เดี๋ยว จะโชว์หน้าเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกแล้วกัน
ชัดๆนะ
ชัดชัดชัด
อย่าเห็นเงานะ
ชัดชัดๆนะชัดชัด ครับ
ก็คือเรียกว่ามันจริงๆแล้วเราไม่ได้ปิด
ก็ไม่ได้ปิดแต่ก็ให้ความเป็นส่วนตัวเขาแล้วกัน
จริงๆเขาเขาเข้าใจไหมในมุมที่ว่าเอ้ยเราอาจจะ เก็บเขาเรียกไม่ได้เก็บเรียกว่าแบบให้ให้สเปซเขาในพื้นที่ส่วนตัวไม่ได้ให้เขามาออกสื่อ
ใช่คือคือผมไม่ไม่เคยปิดเลยนะ ไม่ไม่ปิดใครใครเจอก็ก็เจอ ครับผม
ใครเจอก็เจอใครเห็นก็เห็น
ถ้าเห็นก็เห็นไม่ว่าอะไรไม่ได้แอบด้วย ครับ
เรียกว่าเวลาไปเที่ยวบางทีเขาก็ไปกับเราได้
ก็มีก็มีครับ
ให้ให้รีวิวนิสัยเขาหน่อยเหมือนแมวไหม
เป็นแมวครับเป็นแมว ขี้อ้อนขี้อ้อน พี่จะคุยเรื่องอะไรเนี่ย
คุยเรื่องแมวคุยเรื่องแมว
คุยเรื่องแมวหรือคุยเรื่องคน
ที่อ้อนรักอิสระอย่างเงี้ยเหรอ
ครับครับ ครับ
แล้วก็ทุกวันนี้ก็ดูแลกันดี
ดูแลแมวดีครับใช่
แล้วแม่แมวล่ะ
แม่แมวก็ดีครับก็ดีก็ดีก็ดี
ทุกวันนี้ฝนไม่ทุกวันนี้สนโฟกัสกับอะไร ก็เหมือนเราทำหลายอย่างมากชีวิตเราอะช่วงเนี้ย
คือตอนนี้โฟกัสว่าอยากทำธุรกิจ แล้วก็อ่าจริงๆผมมีโปรตีนที่ผมอ่าอ่า เหมือนปล่อยออกไปแล้วนะครับแต่ว่ากำลังกำลังกำลังจะ rebrand เปลี่ยนโฉมนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี product เพิ่มอีกแหละนะครับก็แล้วก็โฟกัสโฟกัสเรื่องทำคอนเทนต์
อ่า
อ่าผมอยากจะแบบสื่อสารกับคนรุ่นใหม่ด้วยอยากจะให้เขาเห็นความเป็นตัวตัวเราด้วยนะครับ อ่านอกจาก
อย่างเช่นอย่างเช่นอะไร
คือจะมีคอนเทนต์ที่มันเป็นเป็นตัวตัวตัวเองมากกว่านี้ไลฟ์สไตล์มากกว่านี้ครับผมเพราะว่าแบบเห็นผมแต่ในละครอย่างเงี้ยก็จะไม่รู้ว่าผมเป็นคนยังไงใช่ไหมเอออันเนี้ยก็จะได้เห็นแบบ กำลังวางแผนอยู่ว่าเราจะทำเป็นแนวแบบเพื่อนกันไปเที่ยวกันคุยกันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยด้วย
ก็คือ
อย่างคอนเทนต์มีเขาแบบมาร่วมแจมด้วยไหมคะ
อะไรนะครับ
อย่างคอนเทนต์แบบมีเขามาร่วมแจมอะไรกับเราด้วยไหมคะ
ใคร
แม่แมวเราอ่ะ
อ๋อยัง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 ผมทำกับเพื่อนครับ ใช่ใช่ที่ไปที่ไปไปที่ไปรีวิวเด็กไปอะไรอย่างเงี้ยไปไปไปสัมภาษณ์เด็ก อ่า
อ๋อก็คือก็นี่ไงทำคอนเทนต์คู่กันไปเลยเปิดหน้าคู่กันเนี่ยคอนเทนต์แรกเธอจึ้งแน่นอน
ครับผม อ่ะเอาเป็นว่า เดี๋ยวพร้อมเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกเปิดแรงๆเลย
เปิดแรง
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 ใช่
เปิดแบบประกาศข่าวดีเลยเหรอคะ
เอายัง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 แค่เปิดเปิดเฉยๆครับ
เราตั้งใจว่ามันจะต้องเป็นโอกาสพิเศษใช่ไหมพี่สน
คิดว่าใช่ผมอยากเปิดให้มันให้มันพิเศษ
หรือว่าจะมีการทำธุรกิจร่วมกันด้วย
ก็นั่นเป็นอยู่ใน plan ครับ
อีกไม่นานเนาะ
ไม่นานไม่นาน ครับ ขอบคุณครับ